โอเคนั้นต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ <laughs> หลุดไปนะครับ วันนี้รู้สึกจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เลยนะก็ จะไม่แนะนำนะแบ่งปันเกร็ดความรู้นะครับ ก็ งั่งอยุธยาพิมพ์เล็กนะครับ ก็ พิมพ์นี้ไม่มีเดือยนะครับ ส่วนเราส่วนมากที่เราพบเห็นและเจอเจอกันส่วนมากและส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์ที่มีเดือยซะส่วนมากครับ ก็ ไอพิมพ์ที่ไม่มีเดือยเนี่ยไอพิมพ์ที่ไม่มีเดือยตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์นี้คือหายากยากมาก หรือยากพอสมควรนะครับ ก็ถือว่ายากนะครับผมว่า ส่วนมากที่เราพบเห็นและเจอเจอกันก็จะเป็นพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้ซะส่วนใหญ่ พิมพ์นี้ซะส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะครับ จะเป็นพิมพ์นี้ซะส่วนใหญ่ อ่าเนี่ยครับ นี่ผมเรียกตรงนี้เดือยนะบางคนอาจจะเรียกเป็นสิวลึงนะครับ ตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะเรียกเป็นสิวลึงนะครับ แต่นี้คือหรืออาจจะเรียกเดือยก็ได้นะ ส่วนมากที่เราเจอเจอจะเป็นพิมพ์นี้ พิมพ์นี้ที่ส่วนมากหรือส่วนใหญ่นะครับ ที่เราเจอเจอนะครับ แล้วก็ไอพิมพ์ที่ อ่าพิมพ์ที่ไม่มีเดือยเนี่ยพิมพ์ที่ไม่มีเดือยคือพิมพ์นี้เนี่ยคือพิมพ์อันนี้พิมพ์เดียวกันนะที่ผมเล่นมา จะถือว่านมนานกาเลพอสมควรนะครับผมได้ อ่าตัวนี้ผมปล่อยไปนานแล้วนะครับ ตัวนี้ปล่อยไปนานแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่สองที่ผมได้สัมผัสนะครับ ได้สัมผัส ก็ถือว่าหายากถือยากไหมก็ถือว่ายากมากนะคือถือว่ายากพอสมควรนะไม่ค่อยได้เจอเจอนะครับ ส่วนมากที่เราเจอเนี่ยส่วนมากที่เราเจอกันจะมีเดือยที่ส่วนมาก มีเดือยก็คือมีเดือยก็คือพิมพ์นี้นี่นี่พิมพ์นี้ที่เราเห็นกันจนชินตานะครับ นี่คือพิมพ์นี้นะมีเดือย มีเดือยตรงไหนคือมีเดือยคือตรงนี้นะครับผมนี่มีเดือย บางคนอาจจะเรียกเป็นสิวลึงก็ได้นะครับผมหรือบางคนอาจจะเรียกเป็นนิ้วมือก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมก็ แต่ <coughs> วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเกร็ดความรู้นะครับก็ อ่า เอามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ อ่า เหมือนที่ผมบอกนะครับก็ พี่ผมบอกนะวิธีการดูงั่งนะครับ ก็ผมจะมีวิธีการดู มีวิธีการดูงั่งนะก็อ่า ห้าความจดจำกดจำนะครับว่างั่งที่เราเห็นเนี่ย ข้อที่หนึ่งนะผมจะมีวิธีการดูนะเราต้องรู้จักว่างั่งที่เรา เห็นหรือที่เราได้หยิบจับหรือสัมผัสเนี่ยคืองั่งพิมพ์อะไร ข้อที่หนึ่งนะครับ เราต้องเราต้องรู้ว่าข้อที่หนึ่งคือผมจะเขียนไว้เสมอแล้วคือมีบันทึกของผมไว้นะครับ เราต้องรู้ว่างั่งที่เราเห็นได้สัมผัสและเจอเจอเนี่ยคือพิมพ์อะไรคือคือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองคือเราต้องรู้จักว่างั่งที่เรา หยิบจับหรือสัมผัสเนี่ยมีลักษณะการสร้างแบบไหนนะครับ คือข้อที่สองนะเราต้องรู้จักว่างั่งที่เราหยิบจับหรือสัมผัสนะครับ มีลักษณะการสร้างแบบไหนนะครับ คือข้อที่สามนะครับ เราต้องรู้จักธรรมชาติของการหล่อว่างั่งที่เราเห็นได้หยิบจับเนี่ยวิธีการหล่อโบราณมีลักษณะแบบไหน ข้อที่สี่นะครับเราจะจดเราต้องจดจำขนาดหรือว่าน้ำหนักเลยครับ ขนาดน้ำหนักนี่คือสำคัญมากนะครับผมเราต้องจดจำขนาดหรือว่าน้ำหนักไม่ว่าจะเป็น อ่าขนาดของห่วงหลังนะก็คือความใหญ่โตนะครับเมื่อจะเป็นขนาดของฐานบัวความลึกนะครับ คือความลึกของฐานบัวเนี่ยขนาดบาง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 ตัวในงานเก๊งานงานเก๊หรืองานฝีมือ บัวมันจะเล็กกว่าปกตินี่นี่คือนี่คือขนาดนะครับขนาดขนาดความใหญ่ความโตเราต้องเราต้องจดจำถึงขนาดนะครับ แล้วก็ความล่ำของแขนลักษณะใบหน้าขนาดของหน้าเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหนต้องจดจำถึงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ข้อที่ห้านะครับผมเราต้องสัมผัสกับตัวจริงนะครับถ้าบางคนเนี่ยคือได้สัมผัสได้จับกับตัวจริงเนี่ย มันจะทำให้เราแยกแยะของเก๊แท้ได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเราสัมผัสตัวจริงเราจะรู้โอ้ง่างสึกผิวธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ สนิมขุมมันเป็นแบบนี้ผิวแห้งที่เขาบอกว่าโลหะโบราณ โลหะเนื้อสำริดโบราณ โลหะเอ่อเหลืองอมเขียวมีลักษณะแบบนี้ ถ้าเราหยิบจับองค์จริงเราจะแยกแยะได้ไม่ยากนะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาให้ดูเกี่ยวกับเรื่อง อ่าลายเส้นแล้วกันว่าผมผมดูแบบไหนถึงแท้นะครับ ง่างแท้เนี่ยเขาจะมีรายละเอียดของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นความลึกความคมชัด ไม่ว่าจะเป็น ความล่ำของแขนหรือว่าธรรมธรรมชาติร่องรอยการใช้งานหรือคราบตะกรังต่างๆ หรือว่าธรรมชาติของดินหรือว่า ความความมนนะครับ ความมนต่างๆของฐานหรือความมนรอบองค์องค์ง่างนะครับ ผมก็ นี่นะครับ ผมก็ดูง่างแท้นะครับ ง่างแท้เห็นไหมครับ ตาของเขาเห็นไหมดูดูความความลึกของความลึกของเส้นร่องตานะครับ นี่ดูความความลึกของเส้นร่องตานะความลึกของเขาเนี่ยจะสม่ำเสมอนะครับ แต่ส่วนมากที่ผมสังเกตนะครับ ตาข้างฝาของ ฝามือเราคือซ้ายองค์ง่างนี่แหละ ตาข้างขวาของเขานะครับ จะเป็นพิมพ์นี้จะเป็นอ่าที่มีนิ้วมือหรือไม่มีนิ้วมือก็ตามแต่นะตาข้างข้างข้างฝามือเราหรือซ้ายองค์ง่างตาของเขาฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนตาอุลตร้าแมนนะฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะตื้นนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับง่างนะครับ ผม ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พิมพ์นี้เนี่ยผมให้ดูนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นิ้วกระดกหรือไม่มีนิ้วกระดกก็ก็ก็เหมือนกันนะครับผม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ ให้ดูเห็นไหม อ่าดูตาของเขา อาจจะ นี่เห็นไหมครับ นี่ดูตาเห็นไหมดูตาของเขานะครับ เหมือนกันลักษณะเหมือนกันนะครับ ลักษณะตานี่เหมือนกัน ตาตาซ้ายองค์งั่งตาเขาจะลักษณะคล้ายๆตาอุลตร้าแมนนี่นะดูพิมพ์นี้ก็เหมือนกันนะแต่ข้างซ้ายเนี่ย คือซ้ายมือเราหรือหรือฝาองค์งั่งเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะตื้นๆเห็นไหมเขาจะมีลักษณะเด่นเฉพาะของเขานะครับงั่งพิมพ์นี้จะมีนิ้วหรือไม่มีนิ้วนะครับ ผมก็อันนี้อันนี้มีนิ้วนะครับ อันนี้อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้จะหายากกว่านะครับผม ก็จะมาดูเลยว่าวิธีการดูแยกแยะเกแท้นะครับ ผมก็ อันนี้นะครับดู ดูเห็นไหมดู ดูเส้นร่องตาเห็นไหมครับเส้นร่องตาเขาจะลึกสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็เห็นไหมดูฝั่งนี้เห็นไหมแล้วก็ดูเส้นร่องหน้าผากเออเส้นเหนือคิ้วขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เส้นร่องหน้าผากนะครับเห็นไหมเส้นเขาจะลึกสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็ร่องรอย <coughs> ร่องรอยคราบตะกรังต่างๆเนี่ยอ่า นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้คือคราบตะกรังนะคราบตะกรังเนี่ยใช้ระยะเวลาในการจับตัวนะครับผม ใช้ระยะเวลาในการจับตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะครับนานถือว่านานมากนะบางบางตัวเนี่ยกว่าจะขึ้นอย่างนี้ได้นะใช้เวลาใช้เวลาเป็นสิบสิบปีนะครับผมพวกเนี้ย คราบตะกรังเหล่านี้คือเอามือเอามือแคะหรือว่าแกะนี่คือไม่ออกนะครับเขาค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเหนียวแล้วก็หนาหนึบนะครับค่อนข้างเรียกอะไรอ่ะอ่าคล้ายๆเหมือนคล้ายๆหินปูนนะครับลักษณะเขาจะเหมือนคล้ายๆหินปูนนะครับเขาจะแข็งนะครับ ขนาดใช้จนแบบว่าผิวเปิดไปเห็นไหมคราบตะกรังเขายังเกาะอยู่ในเนื้อแน่นหนึบเลยเห็นไหมครับนี่นะครับเห็นไหม ดูตรงนี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมตรงตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ ใช้จนแบบว่าผิวนี่สึกไปนะจมูกนี่เปิดไปนะครับผมแล้วก็เห็นไหมหูหลงพ่อไหลนี่เปิดสึกไปนะแต่คราบตะกรังตรงนี้เห็นไหม อย่างแน่นหนึบแล้วก็ดูร่องเส้นนะครับร่องเส้นที่แบบว่า ร่องเส้นเขาเนี่ยเห็นไหมความความหนาหรือความใหญ่ของร่องเส้นเนี่ย ความหนาหรือความใหญ่เขาจะสม่ำเสมอนะไม่มีเส้นไหนที่กระโดดกระโดดคือแบบไหนนะครับกระโดดคือเส้นเขาจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างเนี่ยผมเรียกเส้นกระโดดแต่นี่ ร่องเส้นของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะลึกสม่ำเสมอเท่ากันนะครับผมนี่นะครับของแท้นี่รายละเอียดเขาต้องคมลึกชัดเจนนะครับผมเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่านี่เห็นไหม นี่นะครับร่องเส้นนี่ค่อนข้างที่จะลึกสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ แล้วก็ในในร่องเส้นข้างในเนี่ยเห็นไหมนี่มีคราบฝุ่นอาจจะเป็นคราบฝุ่นคือคราบเหงื่อใครนะร่องรอยการใช้งานนะครับผมเห็นไหมดูตามซอกหูนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นคราบฝุ่นนะครับเป็นคราบฝุ่นคราบตะกังเกาะติดนะครับ แล้วก็ดู ดูเส้นร่องคอนะครับเส้นร่องคอนี่ลึกสม่ำเสมอนะไม่ว่าจะเป็นสร้อยสังวาลนะครับเห็นไหมแล้วก็คราบตะกังที่ว่าติดเป็นเม็ดเนี่ยผมเรียกว่าสนิมเม็ดพริกนะครับตรงนี้ที่ติดติดเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยพวกนี้เกิดจากแร่ธาตุที่เกาะอยู่ตามองค์งั่งนะครับผม เขาจะเป็นสนิมเม็ดๆแล้วก็อาจจะมีเส้นทางน้ำผมเรียกว่าเส้นทางน้ำนะครับเส้นทางน้ำเนี่ยเกิดจากโลหะเย็นตัวเฉียบพลันนะครับคือโลหะบางชนิดเนี่ยเขาการหลอมเหลวของอุณหภูมิแต่โลหะแต่ละชนิดเนี่ยเขาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อโลหะเย็นตัวเฉียบพลันน่ะมันก็เกิดการเหนี่ยวนำของโมเลกุอะตอมหรือโมเลกุลที่มันยังเข้ากันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมมันก็เกิดทำให้เกิดเส้นทางน้ำทำให้เกิดเส้นทางน้ำเหล่านี้นะครับเส้นทางน้ำมันจะมีแบบ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับไม่ไม่เท่ากันนะครับผม มาดูนะครับฟาร์ม อ่าเห็นไหมครับนี่เห็นไหมคราบฝุ่นหรือว่าคราบฝุ่นต่างๆนะเห็นไหมอยู่ตามซอกแขนนะครับเห็นไหมแล้วดูมิติของแขนนะครับมิติของแขนนะเขาจะแบบว่าเดี๋ยวก่อนนะผมจะส่งให้ดูนะมิติของแขนเห็นไหม มิติของแขนเขาจะหนาล่ำนะครับเห็นไหม มิติของแขนเขาจะหนาล่ำนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นหุ่นหุ่นเทียนเป็นเบ้าประกบนะเบ้าประกบเขาก็จะคือมีหุ่นเทียนหน้าหลังมาประกบกันเห็นไหมแล้วเขาก็จะปาด ปาดแต่งหุ่นเทียนก่อนนะครับถึงจะเอาไปจุ่มดินขี้งัวเอาไปจุ่มน้ำดินขี้งัวถึงจะเอามาเอาเอาดินขี้พอจุ่มน้ำดินขี้งัวก่อนนะครับแล้วก็เอาเอาดินขี้งัวมามามาพอก มาพอกพอกก็หุ่นเทียนนะครับถึงจะเอาถึงจะเอาไปหล่อนะครับผมก็ นี่เขาจะปาดปาดแต่งปาดแต่งหุ่นเทียนก่อนนะครับปาดแต่งหุ่นเทียนก่อนลักษณะการปาดเห็นไหมตรงไหนที่นี่นี่ครับพอประกบมันก็จะมีเบ้าเห็นไหมปิ้นนะครับเป็นการปิ้นแต่คือนี่ก็รอยปาดลงมานะครับเห็นไหมรอยอันไหนที่มันไม่แบบไม่ได้ปิ้นจนน่าเกลียดบางทีเขาก็ไม่ได้ปาดนะเห็นไหมรอยปาดลงมาปาดลงมานะปาดแต่งหุ่นเทียนนะครับก่อนที่จะเอาเอาดินดินขี้งัวมามาพอกก่อนที่จะเอาไปพอกเสร็จแล้วก็เอาไปไปหล่อนะครับ นี่นะครับแล้วก็เห็นไหมดูคราบตะกังนะครับอ่าบางคนในตรงเนี้ย อาจจะเรียกว่าสนิมน้ำหมากนะเห็นไหมดูอาจจะเรียกว่าสนิมน้ำหมากเห็นไหมพวกเนี้ย คือพวกนี้เนี่ยเอาคือเอาเล็บแคะหรือแกะเนี่ยคือไม่ออกนะครับคือขุมอยู่ในเนื้อโลหะสำริดแล้วนะครับวิธีการดูนะครับแล้วก็ร่องรอยการใช้งานเห็นไหมดูห่วงดูห่วงนะครับเห็นไหมใช้จนห่วงเนี่ยใช้จนห่วงเนี่ยมนไปหมดแล้วนะเห็นไหม ฝาเหลี่ยมเหลี่ยมของห่วงเนี่ยห่วงหลังห่วงที่ว่าร้อยกางเกงหรือร้อยเอวเรานะครับเห็นไหม ดูมันจะไม่มีเหลี่ยมเห็นไหมไม่มีเหลี่ยมคือกลมมนไปหมดแล้วคือมันโดน ใช้นานๆแบบหลายสิบปีก็จะโดนเชือกหรือโดนอะไรเนี่ยถูเพราะฉะนั้นพอโดนโดนเชือกอะไรถูไปนานๆพวกเหลี่ยมพวกนี้มันก็จะมนไปหมดนะครับเราต้องต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะบางบางบางตัวในงานเก๊ฝีมือเนี่ย คือผิวนี่มันสึกไปหมดเลยผิวสึกไปหมดถ้าสิวผิวสึกธรรมชาตินะครับสึกธรรมชาติคือเราก็ต้องสังเกตห่วงหลังด้วยนะครับถ้าผิวสึกปุ๊บแล้วเราไปดูห่วงในรูห่วงนี่ยังมีความคมอยู่เลยนะตรงนั้นเก๊ทันทีเลยนะครับผมเออ ต้องต้องดูด้วยนะครับองค์ประกอบที่ผมบอกนะองค์ประกอบความแท้ถ้าถ้าสึกผิวโอเคสึกเนี่ยเห็นไหมดูหัวไหล่หน้าอกเนี่ยคือแบบนี้เห็นไหมแล้วอาจจะใต้คางสึกอาจจะโดนโดนโดนขอบเอวหรือโดน โดนโดนขอบกางเกงยีนเห็นไหมดูนี่คือรอยสึกธรรมชาตินะครับนี่คือเนี่ยเห็นไหมดูดูเนี่ยเนี่ยเนื้อเราสัมผัสเห็นไหมสึกนะครับความสึกมันจะไม่เข้าไปข้างในหลังซอกหูต่างๆเหล่านี้เห็นไหมดูนี่คือ คราบคราบฝุ่นคราบตะกังนะครับร่องรอยที่ผ่านการเวลา ผ่านการเวลามาอย่างยาวนานนะครับเห็นไหมอาจจะมีคราบฝุ่นคราบตะกังบ้างนะครับเห็นไหม แล้วดูเสียนนะครับนี่ครับสนิม สนิมเม็ดพริกนะครับเห็นไหมขึ้นเป็นเม็ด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 อยู่ในอยู่ในเนื้อโลหะสำริดนะครับเห็นไหม เนี่ยครับนี่นี่รอยรอยปาดหุ่นเทียนเห็นไหมแล้วก็ดูดูเสียนครับเห็นไหมอาจจะมีพวกคราบฝุ่นนะครับเห็นไหมแล้วก็ คราบฝุ่นร่องรอยการใช้งานอาจจะมีเป็นคราบสบู่บ้างนะครับในในในเศียรเหล่านี้คือมันดูเป็นธรรมชาติไหม แล้วก็คืองั่งที่มีอายุเป็นร้อยปีนะครับความมนของเหลี่ยมฐานที่ผมบอกนะมันใช้โดนเข็มขัดโดนเอวโดนอะไรโดน โดนเนื้อเรานะครับความมนของเหลี่ยมฐานเนี่ยมันไม่มันมันมนไปหมดแล้วนะครับมันไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรแล้วเห็นไหมดูแล้วดูรอยตะไบเห็นไหม รอยตะไบเขาตะไบโบราณนะเขาจะเขาจะหนานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่ง อ่านี่ครับเห็น เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ไม่ชัดเท่าไหร่ นี่เห็นไหมครับนี่คือร่องรอยตะไบนะครับคืออาจจะมีบ้างนิดหน่อยรอยตะไบแต่คือมันใช้ผ่านอายุผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปี มันก็โดน โดนเนื้อโดนขอบกางเกงอะไรนะครับมันก็แทบจะไม่เห็นรอยตะไบแล้วก็เห็นมากนิดหน่อยแล้วก็นี่ก็คือดิน ดินครับองค์นี้เป็นดินดำนะครับดินดำนะครับผมก็ ดินก็หายไปบางส่วนนะก็ตามอายุตามกาลเวลานะครับเป็นร้อยปีนะครับผมก็ มาดูอย่างที่ผมบอกแล้วครับแล้วก็ นี่นะครับเห็นไหมความลึกของความลึกของมือนะครับมิติต่างๆเหล่านี้เห็นไหม ความแล้วก็เส้นเส้นร่องเท้านะครับอาจจะมีคราบฝุ่นคราบตะกรังเข้าไปอยู่ใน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 เส้นร่องเท้าเหล่านี้เห็นไหม นี่นะครับเห็นไหม นี่คือธรรมชาตินะครับธรรมชาติ ธรรมชาติที่ผ่านอายุผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีนะครับ อาจจะมีเนี่ยนะอาจจะมีคราบสบู่หรือคราบอะไรคือมันแห้งจนแห้งแห้งไปหมดแล้วนะครับมันเห็นไหม เนี่ยขึ้นเป็นเม็ดๆเหล่านี้เห็นไหมครับธรรมชาติแล้วก็โลหะเขานะครับโลหะเขาที่ผมบอกนะครับโลหะเขาจะเหลืองเหลืองอมเขียวนะครับตรงนี้อาจจะมีพวกพิเรนบ้างนะเห็นไหมครับอาจจะมีเอาไปรู้ว่าเอ้ยมัน มันใช่สำริดจริงหรือเปล่าอาจจะมีใครเอาไปขัด ไปขัดว่าเนื้อมันจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับแต่ โลหะสำริดนะครับเนื้อมันก็ ถึงจะขัดยังไงก็เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่นะครับแต่ตรงอื่นไม่มีเห็นไหมมีแบบเหมือนลองลองดูว่าใช่เปล่าก็ก็แค่ตรงนี้นะเห็นไหม แต่ตรงตรงอื่นตรงอื่นไม่มีนะครับเห็นไหมอาจจะมีคราบขาวๆเขียวๆฟ้าๆอ่อนๆบ้างนะครับนี่คือ ร่องรอยธรรมชาติแล้วก็พวกพวกสนิมขมที่อยู่ในตามเนื้อโลหะสำริดนะครับผมเห็นไหม และอาจจะมีสนิมน้ำหมากขึ้นบ้างนะครับเห็นไหมแล้วก็ร่องรอยการใช้งานต่างๆเหล่านี้นะครับผมพยายามให้ดูให้เป็นธรรมชาตินะครับผมเห็นไหม คือเนี่ยผิวเนี่ยมันสึกธรรมชาติผิวสึกธรรมชาตินะครับผมก็สึกธรรมชาติเนี่ย ลักษณะการสึกเห็นไหม นี่คืออาจจะนี่นะครับโดนเอวเห็นไหมสึกไปลักษณะแบบนี้นะครับส่วนมากเนี่ยตรงเนี้ยเขาไม่มีเหลี่ยมก็จะมนไปหมดนะครับโดน โดนเอวโดนพุงโดนอะไรบางคนอาจจะแฝนคอโดนหน้าอกโดนอะไรเนี่ยนะครับผมแล้วตัวนี้เขาแบบไม่ได้ใช้จนแบบว่ามากเกินไปเห็นไหม ผิวเขาสึกแบบว่ากำลังสวยนะครับจมูกแบบว่าเห็นไหมจมูกแบบสึกลงไปหน่อยเดียวเองนะครับผมพวกคราบฝุ่นคราบตะกรังร่องรอยการใช้งานธรรมชาติอะไรเนี่ยพยายามจดจำไว้ให้แม่นนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้งานฝีมือเนี่ยเห็นไหม ดูคราบตะกรังเห็นไหมครับคราบตะกรังตรงเศียรเนี่ยเห็นไหมเกาะหนาเป็น หนาเป็นปื้นเลยพวกนี้พวกนี้ไม่หลุดง่ายนะใช้มือแคะก็ก็ไม่หลุดนะครับใช้มือแคะก็ไม่หลุดนะเขาขุมอยู่ในเนื้อโลหะสำริดแล้วนะครับพวกคราบเหล่านี้นะครับผมเพราะฉะนั้น ของของเก๊หรือของเก๊หรือของลอกเลียนแบบเนี่ยไอ้พวกคราบเหล่านี้นะครับใช้มือแค่แค่มือขูดขูดมันก็ออกไปแล้วนะครับเพราะว่า มันเป็นน้ำยานะครับน้ำยาเนี่ยมันไม่ได้เกาะพวกนี้ฝาเขาจะเกาะแบบนี้ได้นะครับต้องอาศัยอายุ ผ่านอายุผ่านกาลเวลามาพอสมควรนะครับอาจจะบางตัวเนี่ยอาจจะหลายสิบปีนะครับบางบางตัวเนี่ยใช้มาอาจจะสองสามรุ่นแล้วก็ได้นะครับผมเพราะเพราะงั่งอยุธยาพิมพ์เล็กเนี่ย อายุประมาณสองสามร้อยปีนะครับผมอายุสองสามร้อยปีนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับก็จดจำขนาดหรือว่าน้ำหนักนะครับแล้วก็งั่งโบราณอายุเป็นร้อยปีเนี่ยโลหะเขานะครับพยายามดูโลหะเห็นไหมโลหะเขาต้องเหลืองอมเขียวนะครับคือความประกายแวววาวของโลหะเขาจะไม่มีแล้วเหมือนที่ผมบอกอ่ะคนโบราณเขาชอบเรียกว่าสำริดมันตายเนื้อเนื้อโลหะสำริดมันตายคนโบราณเขาชอบเรียกว่าเนื้อโลหะหมดยานะครับคือความประกายแวววาวของโลหะมันไม่มีแล้วคือโลหะมันแห้งนะครับผมโลหะมันต้องแห้งนะครับผมแล้วก็พยายามดูนะครับพวกคราบฝุ่นคราบตะกังนี่เห็นในในซอกแขนเหล่านี้นะครับเห็นไหมเนี่ยคือเป็น เป็นเป็น คือแบบว่าแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายนะครับแล้วก็เห็นไหมสนิมสนิมเนี่ยสนิมขุมเนี่ยคือขึ้นในเนื้อโลหะสำริดเห็นไหมเป็นเม็ดเม็ดเป็นเป็นจ้ำเป็นดวงนี่นะครับผมเห็นไหม อืม แล้วก็ความตึงผิวนะครับเห็นไหมแล้วก็ความลึกความลึกของ สังวาลนะครับเห็นไหมความลึกของสังวาลเนี่ยคือคมสม่ำเสมอนะครับผมเห็นไหม เขาเรียกว่าความลึกเนี่ยถึงแม้ว่ารายละเอียดที่เล็กน้อยขนาดนี้นะครับผมเขายังทำได้ละเอียดขนาดนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นพวกงานงานเก๊งานฝีมือเขาจะไม่ค่อยใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องความละเอียดความคมลึกเหล่านี้หรือมิติต่างๆเหล่านี้นะครับเขาทำมาขายนะครับเขา ทำมาขายให้คนที่ เขาทำมาขายคนที่แบบว่าไงคือซื้อพวกนี้พยายามอย่าโลภนะครับพยายามอย่าโลภพยายามสังเกต รายละเอียดต่างๆที่ผมบอกนะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะ ความคมความลึกความคมชัดของลายเส้นความลึกความสม่ำเสมอ ร่องรอยสนิมร่องรอยการใช้งานตามซอกหูหรือว่าคราบฝุ่นคราบอะไรเหล่านี้พยายาม พยายามจดจำนะครับรายละเอียดเหล่านี้ธรรมชาตินะครับ แล้วก็วิธีเห็นไหมดูหล่อโบราณเห็นไหมครับอาจจะมีแบบเนื้อเกินบ้างนะครับเห็นไหมแต่ก็เป็นธรรมชาติของหล่อโบราณนะครับจะให้สวยเป๊ะเนี่ยอาจจะอาจจะเป็นไปไม่ได้อาจจะมีนะตัวสวยสวยสวยเนี่ยมีนะครับเหมือนที่ผมได้มาอีกตัวเนี่ยผมเอารูปให้ดูนะบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาชมนะครับ บางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาชมนี่นะครับนี่ดูตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ของผมที่ผมได้มาแต่ผมเปิดราคาไปหลายปีแล้วเห็นไหมดูตัวนี้คือสวยหมดเลยนะครับตัวนี้คือสวยหมดเลยแต่ข้างหน้าฐานตรงนี้ทะลุนะครับหน้าฐานทะลุ แล้วก็เห็นไหม หน้าฐานทะลุนะครับก็ข้างหลังนี่ก็มีมีสนิมน้ำหมากคือเหมือนกันนะครับผมเหมือนกันนะครับมีตรงนี้ก็มีสนิมน้ำหมากเห็นไหมครับ นี่นะครับมีสนิมน้ำหมากเหมือนกันนะครับเห็นไหม แล้วก็อย่าลืมนะครับที่เก่าธรรมชาติคือ ต้องสังเกตถึงขนาดความสึกของความสึกของห่วงหลังเลยนะครับเนี่ยบางคนเห็นเห็นผิวนะครับเฮ้ยผิวสึกโอ้ยเก่าเก่าแน่นอนนะครับแต่พอไปดูไปดูตรงห่วงหลังหัวหลังยังคมปิดอยู่เลยนะครับเก๊แน่นอนนะครับงานขัดผิวนะครับพยายาม แล้วก็แล้วคืองานคือง่างเนี่ยคือเขาใช้ผ่านอายุผ่านกาลเวลาเนี่ย ความคมในเหลี่ยมฐานเขาก็ไม่มีนะครับคือความคมในเหลี่ยมฐานเนี่ยเห็นไหมเขาจะมนไปหมดแล้วไม่มีคมไม่มีเหลี่ยมอะไรแล้วนะครับผมนะ แล้วดูดินนะครับเม็ดดินหรือเม็ดแร่เม็ดทรายเห็นไหมเขาจะเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเม็ดดินเม็ดตัวนี้คือเป็นดินดำนะครับดินดำนะครับดินดำนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยความแห้งของเขาความแห้งในดินนะครับในดินของเขาไม่มีแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับง่างเป็นร้อยปีเนี่ยความชื้นในดินเขาไม่มีแล้ว น้ำหนักเขาน้ำหนักเขาถึงเบาแล้วหล่อเขาไม่ได้หล่อแบบว่าเขาไม่ได้หล่อแบบหนามากนะครับผมไม่ได้หล่อแบบหนามาก โลหะมันถึงเขาโลหะน้ำหนักเขาเลยเบานะครับผมอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ พยายามจดจำขนาดหรือว่าน้ำหนักนะครับแล้วก็ความสึกผิวต่างๆเหล่านี้ องค์ประกอบความแท้นะครับองค์ประกอบความแท้นะครับอย่าลืมนะครับเห็นไหม พยายามจดจำเกี่ยวกับเรื่องสนิมขุมร่องรอยการใช้งานเหล่านี้แล้วอาจจะเป็นคราบฝุ่นคราบเหงื่อใครที่มันติดอยู่ตามซอกใบหูนะครับข้างหลังใบหูคือไอ้พวกนี้ธรรมชาติของเหมือนพระกูเหมือนก็ดูพระกูนะครับพระกูเนี่ยคราบฝุ่นคราบตะกรังหรือร่องรอยการใช้งานเนี่ยเขาจะดูตามซอกส่วนที่ลึกที่สุดอาจจะดูในอาจจะดูในซอกหูนะหรืออาจจะเป็นในซอกฐานบัวเหล่านี้นะครับเห็นไหมคราบฝุ่นคราบตะกรังอาจจะมีคราบสบู่แห้งๆนะครับนี่คือร่องรอยการใช้งานเห็นไหมมีคราบตะกรังบ้างนะเห็นไหมดูเป็นเม็ดๆนะครับเห็นไหมพวกธรรมชาติเหล่านี้ของเก๊และของลอกเลียนแบบไม่สามารถทำได้นะเห็นไหมแล้วก็ดูนะครับ ดูตรงปลายเล็บผมเห็นไหมนี่คือ ตรงปลายเล็บผมตรงตรงตรงนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยคราบตะกรังขึ้นอยู่ในเนื้อโลหะสำริดนะครับเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นจ้ำเป็นผดหรือเป็นดวงแล้วขึ้นพวกนี้เขาจะขึ้นไม่เท่ากันนะครับเห็นไหม นี่คือธรรมชาตินะครับเห็นไหมถึงแม้จะสึกผิวนะเห็นไหมจะมีคราบสนิมคราบตะกรังเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับดูตรงนี้ก็เหมือนกันนะนี่ตรงปลายปลายปลายเล็บผมนะครับพวกเนี่ยพวกธรรมชาติเหล่านี้พยายามจดจำให้แม่นยำนะครับเขาเรียกว่าเก่าธรรมชาตินะครับสนิมเขาเรียกว่าโลหะกินตัวนะครับสนิมเขาจะกินโลหะนะครับกินเป็นเป็นบางบางบางเขาเรียกว่ากินเป็นจ้ำเป็นเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นดวงดวงนะครับผมเห็นไหมพยายามจดจำลักษณะเหล่านี้นะครับเห็นไหมนี่นะครับ นี่คือเอามือขูดไม่ออกนะพวกสนิมเหล่านี้คือเขากินอยู่ในเนื้อนะครับคือแข็งมากนะครับผม นี่เห็นไหม เนี่ยคือเนี่ยเขาเรียกว่าโลโลหะกินตัวเห็นไหมแล้วดูส่งในโลหะนะครับโลหะแห้งนะครับไม่มีไม่มีประกายไม่มีการโลหะไม่มีการสู้กล้องนะครับผมเห็นไหมแล้วร่องรอยฝุ่นเหล่านี้พยายามจดจำแล้วครับนี่คือ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนค่ำนะครับก็เข้ามาชมกันคนเดียวนะครับก็ไม่เป็นไรนะเข้ามาชมไปคนเดียวผมก็ไม่ได้วอรี่เกี่ยวกับเรื่องยอดไลค์หรืออะไรนะครับก็ใครเข้ามาชมคนเดียวผมก็ จะแบ่งปันเกร็ดความรู้ไปนะครับก็เผื่อ เผื่อใครไปเจอที่ไหนที่มีงั่งแบบเนี่ยพิมพ์เดียวก็ผมนะครับเป็นเป็นงั่งอยุธยาพิมพ์เล็กนะครับไม่มีเดือยนะครับไม่มีเดือยคือไม่มีเดือยตรงคือไม่มีเดือยตรงนี้โค้งๆขึ้นมานะครับนี่ แล้วก็ที่ผม เดี๋ยวจะให้ดูว่างั่งมีเดือยเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวก่อนอ่าอ่าอ่าแบบนี้นะครับแบบนี้คืองั่งมีเดือย นี่นะครับ แบบนี้คืองั่งมีเดือยที่เราเห็นกันเป็นประจำนะครับที่เราเห็นกันเป็นประจำนะส่วนมากนี่เดือยบางคนอาจจะเรียกเสวลึงกันนะครับบางคนอาจจะเรียกหรือของผมผมจะเรียกว่านิ้วกระดกนะครับผมจะเรียกว่านิ้วกระดกส่วนมากที่เราเจอจะเป็นนี่แบบนี้นะครับแบบนี้แต่คือแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับแบบนี้คือ ผมจะว่าง่ายคือชาติจะเจอสักตัวนะครับก็ไอตัวนี้ไอตัวนี้ผมได้มาก็เหลือแต่รูปนะครับก็องค์จริงเปิดราคาไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ปล่อยให้คนเช่าบูชาไปแล้วนะครับก็อันนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะครับสดๆร้อนๆที่สายใต้ใหม่นะครับก็ วันนี้ก็หยุดงานนะครับหยุดงานก็ไป ไปเดินไปเดินนะเผื่อได้อะไรติดไม้ติดมือก็ ไม่ผิดหวังนะครับก็ยังได้ได้มาตวงแล้วก็มาได้แบ่งปันเกร็ดความรู้ให้แก่สมาชิกก็วิธีการดูวิธีการแยกแยะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมดูนะครับพวก พวกลายเส้นความคมความลึกมิติต่างๆเนี่ยพยายามดูแล้วก็คาบตะกังคาบตะกังนะครับนี่คาบตะกังเหมือนเห็นไหมดูตรงหน้าผากตรงนี้เห็นไหม เนี่ยคาบตะกังพวกร่องรอยเหล่านี้นะครับงานเก๊งานฝีมือไม่สามารถทำได้นะเพราะว่าพวกนี้เขาจะ คาบตะกังเหล่านี้เขาจะเหมือนเป็นหินปูนเนาะเขาจับแน่นอยู่ในเนื้อโลหะสำริดนะครับเห็นไหมแล้วเขาไม่ได้ขึ้นทั้งองค์นะเขาจะมีเป็นบาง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 จุดหรือว่าบางหย่อมเห็นไหมแล้วก็ดูในในเนื้อโลหะสำริดตรงนี้เห็นไหมนี่ปลายเล็บผมตรงนี้ที่ผมบอกนะ พยายามดูเนื้อนะแล้วก็ดูเห็นไหมโลหะกินตัวแล้วก็ความลึกเนี่ยความลึกของ มือประสานหรือว่า ความลึกของเส้นปลายเท้านะต่างๆเหล่านี้คือมิติเหล่านี้พยายามดูพยายามสังเกตนะก็แล้วก็ความลึกของ บัวสามเหลี่ยมฐานบัวสามเหลี่ยมนะข้างหลังเห็นไหมดูเห็นไหม ของแท้เนี่ยเขาจะลึกนะครับของของเก๊หรือของลอกเลียนแบบเขาจะตื้นเขาจะไม่มิติความลึกเขาจะไม่ได้แบบนี้นะครับเห็นไหม แล้วก็แล้วดูเห็นไหมครับนี่ดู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 สนิมตรงนี้เห็นไหม อาจจะมีฟ้าฟ้าฟ้าอ่อนๆนะครับเห็นไหมนี่นะครับเขาขุมอยู่ในร่องที่มันคือคือมัน เนื้อเราอาจจะสัมผัสไม่ไม่ถึงเห็นไหมดูมันมีมีเนื้อที่มันเว้าลงไปเห็นไหมเพราะสนิมแบบนี้เขาจะอยู่ตามซอกอาจจะซอกฐานบัวหรือตรงไหนที่เป็นซอกที่ว่าเราสัมผัสเข้าไม่ถึงเขาส่วนมากเขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับพวกสนิมเหล่านี้เห็นไหม นี่ครับฟ้าฟ้าอ่อนๆเดี๋ยวผมส่ง ชัดไม่เอ่ย อ่าโอเคนะครับเห็นไหมเนี่ยเขาจะอยู่ตามในซอกเหล่านี้นะครับเห็นไหม แล้วก็ดู อ่าดูตรงนี้นะครับ ส่งให้ดูเห็นไหมครับ เนี่ยพวกฝุ่นพวกเหงื่อใครเหล่านี้เขาจะอยู่ในซอกเห็นไหมแล้วก็นี่ครับนี่ ร่องรอยการนี่ครับสนิมสนิมนะครับเขาเรียกว่าสนิมเขาเรียกโลหะกินตัวเห็นไหมนี่ดูสนิมนะเห็นไหม เนี่ยเขาจะขึ้นเนี่ยลักษณะการขึ้นของเขานะครับนี่คือธรรมชาตินะครับผม ของเก๊มันจะไม่เป็นแบบนี้ของเก๊มันจะเขียวเป็นพืชไปเลยนะครับมันเนี่ย ของแท้เนี่ยเขาจะมีเห็นไหมขึ้นตรงนู้นหย่อมตรงนี้จุดนึงเห็นไหมนี่นี่นี่คือสนิม บางคนอาจจะเรียกสนิมมันน้ำมากนะครับผมออกแดงๆนะแดงออกส้มๆนะครับผมน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนิดๆเห็นไหมแล้วก็พวกคราบฝุ่นร่องรอย ความมนความสึกของของรูที่ใช้เห็นไหมเป็นธรรมชาตินะครับ ต้องพยายามจดจำนะครับก็ดูมิติของแขนนะครับหนาล่ำได้รูปแล้วความตึงผิวนะครับก็ องค์ประกอบต่างๆนะความลึกมิติต่างๆเหล่านี้พยายามดูด้วยนะครับความมิติของลายเส้นพยายามให้มิติของลายเส้นสม่ำเสมอนะครับ ที่ผมบอกนะครับสม่ำเสมอคืออะไรสม่ำเสมอคือลึกสม่ำเสมอไม่ไม่ไม่กระโดดนะไม่กระโดดคืออะไร ไม่กระโดดคืออาอาจจะมีแบบเส้นเล็กบ้างใหญ่บ้างเส้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับแบบนี้คือส่วนมากมันจะไม่แท้นะส่วนมากเส้นของเขาเนี่ยจะเส้นเห็นไหมพอลึกเขาจะลึกสม่ำเสมอโตเขาจะโตเท่ากันหมดเห็นไหม เนี่ยเส้นเหล่านี้ที่ผมบอกว่าเส้นกระโดดเนี่ยส่วนมากมันมักจะไม่แท้เป็นงานถอดพิมพ์นะครับเห็นไหมดูเส้นเขาไม่ว่าจะเป็นเส้นร่องตาเส้นหน้าผากหรือว่าเส้นร่องผมเห็นไหมความความใหญ่ของเส้นเนี่ยเขาสม่ำเสมอกันหมดพยายามดูมิติต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ดู เห็นไหมดูมือเห็นไหม มือเส้นเขาลึกนะครับเห็นไหม ดูอย่าลืมนะครับแล้วก็ฐานบัวนะครับก็ความสึกผิวให้เป็นธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ ง่างเป็นร้อยปีอย่าลืมอย่าลืมนะครับความมนมันความมนของเหลี่ยมฐานมันไปหมดแล้วนะครับมันพวกนี้คือมันไม่คมนะครับก็พยายาม สังเกตพวกมิติต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับผมร่องรอยการใช้งานเมื่อจะเป็นพวกคราบฝุ่น คราบฝุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเนี่ยเห็นไหมดูดูเห็นไหมดูตรงปลายหูนะครับนี่เห็นไหม ตรงปลายหูตรงตรงปลายหูตรงนี้นะครับเห็นไหมดูเห็นไหมครับ ขนาดนี้โดนโดนสัมผัสนะครับสนิมเขายังขึ้นอยู่ในเนื้อโลหะสำริดเห็นไหมนี่ครับเห็นไหมสนิมยังขึ้นนะครับเห็นไหมนี่คือไอ้พวกสนิมพวกนี้ส่วนมากเขาจะเป็นแบบเหมือนหินปูนนะครับแข็ง สนิมพวกนี้เขาจะขึ้นเป็นหินหินปูนนะครับแข็งนะครับคือมันเอามือขูดมันไม่ออกเลยนะครับคือมันจมอยู่ในเนื้อโลหะสำริดแล้ว เนี่ยเนี่ยเห็นไหมดูนี่ปลายปลายปลายเล็บผมนะครับเห็นไหม เนี่ยพวกนี้เขาจะขมอยู่ในโลหะสำริดพยายามจดจำสนิมขมเหล่านี้นะครับผม เขาจะเขาจะขมมันลักษณะอันขมเขาจะเหมือนหินปูนนะครับก็จะแข็งนะครับอยู่ฝังอยู่ในเนื้อโลหะสำริดนะครับของเก๊มันไม่ฝังนะของเก๊มันจะเกาะแค่ผิวนอกๆเอามือขูดมันก็ออกแล้ว ถ้าเกิดคนดูคนดูเป็น ถ้าคนดูเป็นลักษณะของหินปูนเป็นนะครับไม่ต้องไม่ต้องขูดนะแค่ส่องดูฟุบก็รู้เลยว่า ธรรมชาติแน่นอนนะครับแค่ส่องปุ๊บก็รู้เลยเหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหม ส่องส่องปุ๊บโอเคมันขุมอยู่ในเนื้อคือมันขุมอยู่ในเนื้อโลหะสำริดเห็นไหมเนี่ยรอยนี่เห็นตรงปลายเล็บเห็นไหมเนี่ยคือมันขุมแบบเนี้ยคือส่องปุ๊บก็รู้แล้วว่าเออยังไงก็แท้แน่นอนนะครับเห็นไหมมันไม่จำเป็นต้องใช้มือขูดถ้าคนแบบมีความชำนาญจริงๆนะครับก็ โอเคนะครับวันนี้ก็อาจจะมาในเวลาพอสมควรแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปวิดีโอของผมอีกช่องทางได้ใน YouTube ด้วยนะครับก็ ยังไงก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะทำมาค้าขายอะไรอยู่ก็ขอให้เฮงรวยๆนะก็ หน้าหนาวนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก็ ก็โอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมและติดตามกันนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับผมสวัสดีครับ